ครับวันนี้เจอกันวันเสาร์ที่ 11 พฤศจิกายนนะครับกับช่วง Boss Cat ถึง Life by เทพชกรนะครับทองคำสัปดาห์ผ่านมานั้นค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากๆเลยนะฮะทองคำนั้นได้ หลุดแนวรับบริเวณ 1,992 เหรียญต่อทรอยออนซ์และเมื่อคืนศุกร์นั้นได้มาทดสอบที่บริเวณ 1,933 เหรียญต่อทรอยออนซ์และปิดจบที่บริเวณ 1,938 เหรียญต่อทรอยออนซ์ทองคำจะกลายเป็นขาลงแล้วใช่ไหมคลิปนี้มีคำตอบเลยครับเดี๋ยวเราไปฟังข่าวน้องจอยก่อนนะฮะเดี๋ยวกลับมาวิเคราะห์กราฟที่กับผมครับ
สัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กนะคะ ปิดร่วงลงในวันศุกร์ที่ 10 พฤศจิกายน โดยถูกกดดันจากการที่นายเชอโรม พาวเวล ประธานธนาคารกลางสหรัฐ ส่งสัญญาณว่าเฟดอาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกเพื่อควบคุมเงินเฟ้อค่ะ ราคาทองถูกกดดันจากการแถลงของนายเชอโรม พาวเวล ประธานเฟดนะคะ ซึ่งส่งสัญญาณเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสกัดเงินเฟ้อ โดยมีคำกล่าวว่า หากเป็นการเหมาะสมที่จะคุมเข้มนโยบายมากขึ้น เราจะไม่ลังเลที่จะดำเนินการที่จะทำด้วยความระมัดระวัง โดยหลีกเลี่ยงความเสี่ยงในการคุมเข้มนโยบายการเงินมากไป และความเสี่ยงจากการเข้าใจผิดต่อข้อมูลที่ดีเพียงไม่กี่เดือน นอกจากนี้นักลงทุนยังพากันเทขายทองในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยหลังคลายความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ในตะวันออกกลาง ขณะที่สงครามระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮามาสได้เข้าสู่เดือนที่ 2 แต่ยังคงจำกัดอยู่ในฉนวนกาซาและยังไม่มีแนวโน้มจะลุกลามออกนอกภูมิภาคค่ะ
ครับและตอนนี้ฮะเราอยู่กับทองคำในรายสัปดาห์นะครับกราฟทองคำสัปดาห์นั้นเมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านู้นนะฮะก็เป็นแท่งแดงนะฮะมองว่าสัปดาห์ผ่านมาก็เป็นแท่งแดงครับมองว่ากราฟทองคำสัปดาห์นั้นดูเหมือนว่าจะหลุดลงมานะฮะและได้หลุดลงมาปิดจบที่บริเวณ 1,938 เหรียญต่อทรอยออนซ์ฮะซึ่งเป็นแนวรับสำคัญฮะ1933 1938เนี่ยฮะเป็นแนวรับสำคัญนะฮะเป็น ยอดภูเขานะฮะในแล้วแนวรับของรายสัปดาห์นะครับมองว่านะฮะสัปดาห์หน้านะฮะหรือสัปดาห์ถัดไปเนี่ยทองคำในสัปดาห์นั้นมีโอกาสอย่างสูงเลยครับที่จะ ขึ้นไปทดสอบแถวบริเวณ 1,970 เหรียญนะฮะบริเวณแนวเส้นสีเทาแนวด้านบนแนวนั้นเห็นไหมฮะ มองว่าในสัปดาห์นั้นน่าจะมีอาการไซด์เวย์สัปดาห์หน้าที่ถึงแล้วสัปดาห์หน้าอีก2สัปดาห์นะฮะคาดว่านะมีโอกาสอย่างสูงนะฮะที่ทองคำเนี่ยจะไซด์เวย์อยู่แถวบริเวณ1938 1970นะฮะและมองว่านะครับทองคำเนี่ยไม่น่าจะผ่านนะฮะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า MACD และ RSI นั้นค่อนข้างที่จะบ่งบอกสัญญาณว่าเป็นสัญญาณของสัญญาณ bearish divergence เข้ามาแล้วนะครับ และเมื่อมาดูภาพ2กันนะครับทองคำสัปดาห์นั้นถ้าเกิดว่าสัปดาห์หน้านะฮะหลุดแนวรับบริเวณ 1,937 เหรียญนะฮะบริเวณเส้นสีขาวนะฮะมองว่ามีโอกาสอย่างสูงเลยฮะที่สัปดาห์หน้านะฮะมีโอกาสลงไปทดสอบนะฮะถ้าเกิดโชคดีนะฮะสำหรับฝั่งขายนะฮะก็จะลงไปทดสอบที่บริเวณ 1,862 เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณเส้นสีเหลืองแนวนี้เลยฮะตามวงกลมสีฟ้าเห็นไหมครับทั้งวงกลมแรกและวงที่2เนี่ยบ่งบอกว่าทองคำเนี่ยถ้าเกิด หลุดบริเวณ 1,937 เหรียญนะฮะมีแรงเทขายนะฮะก็มีโอกาสอย่างสูงเลยครับที่จะลงไปทดสอบที่บริเวณ 1,862 เหรียญต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นแนวรับสำคัญนะฮะขอย้ำว่าเป็นแนวรับสำคัญนะฮะคาดว่ามี หลุดมาแนวนี้นะทองคำนะฮะน่าจะมีโอกาสที่จะเด้งขึ้นไปได้บ้างนะฮะแต่ภาพรวมหลักๆแล้วทองคำสัปดาห์นั้นบ่งบอกว่าตอนนี้ยังเป็นสัญญาณของสัญญาณหมีหรือสัญญาณ bearish momentum อยู่นั่นเองครับ ครับตอนนี้ฮะดูกราฟทองคำในกราฟราย day นะฮะมองว่าทองคำกราฟราย day นั้นถ้าเกิดว่าวันจันทร์นะครับทองคำนะฮะหลุดบริเวณ 1,938 เหรียญต่อทรอยออนซ์ลงมาได้นะฮะทองคำนะฮะก็จะมีโอกาสอย่างสูงเลยครับที่จะลงมาทดสอบที่บริเวณ 1,905 เหรียญต่อทรอยออนซ์ซึ่งแนวนี้เนี่ยเป็นแนวรับสำคัญของกราฟทองคำในราย day นะฮะมองว่าถ้าเกิดทองคำนะฮะหลุดมาลงบริเวณที่ 1905 นะฮะทองคำนะฮะก็จะมีโอกาสนะฮะขึ้นไป sideway ต่อที่บริเวณ 1,935 เหรียญต่อทรอยออนซ์จากแนวรับก็จะกลายเป็นแนวต้านนะฮะคาดว่านะฮะตามลูกศรสีเหลืองนะฮะคาดว่าแนวนี้เนี่ยทองคำนะครับน่าที่จะ sideway วันจันทร์อังคารพุธสัก3วันนะฮะและเลือกทางที่จะลงต่อนะครับคาดว่านะฮะสัญญาณทองคำณช่วงเวลานี้เป็นแบบนี้นะฮะเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าทั้ง RSI และ MACD นั้นบ่งบอกว่าตอนนี้ทองคำเนี่ยค่อนข้างที่เป็นขาลงในราย day นะฮะมองว่าถ้าเกิดว่า rebound ชน 1,934 เหรียญนะฮะถ้าเกิดหลุดลงมา 1,905 เหรียญนะฮะให้ซื้อนะฮะแล้วก็ไปขายแถวบริเวณแนวต้านเก่าแนวโทษฮะแนวรับเก่านะฮะก็กลายเป็นแนวต้านนะฮะอยู่ที่บริเวณ 1,933 เหรียญถึง 37 เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้เป็นแนวดักขายนะฮะขอย้ำว่าทองคำราย day นั้น ยังเป็นสัญญาณของสัญญาณอาการลงอยู่นั่นเองครับเมื่อเรามาดูภาพสองนะเห็นไหมฮะภาพสองนั้นได้ขีดเส้น trend line นะฮะเป็น4-5 องศานะฮะบริเวณเส้นสีแดงนะครับและวงกลมสีเหลืองเห็นไหมครับบริเวณแนวนี้เนี่ยเป็นแนวสำคัญนะฮะในวันจันทร์เปิดตลาดมาเนี่ยถ้าเกิดทองคำเนี่ยหลุดบริเวณวงกลมสีเหลืองแนวนี้นะฮะซึ่งตัดกับเส้นสีขาวและเส้นสีแดงนะฮะทองคำนะฮะก็จะลงมาทดสอบที่บริเวณ 1,905 เหรียญต่อทรอยออนซ์อย่างที่แจ้งเมื่อกี้นะฮะมองว่าทองคำนะฮะในราย day นั้นวันจันทร์อังคารพุธนะครับก็มีโอกาสอย่างสูงเลยนะฮะที่จะลงมาทดสอบที่บริเวณ 1,905 เหรียญนะฮะเพราะว่าอย่างที่เรียนไปเมื่อกี้ว่า indicator ต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็น MACD RSI รวมถึง Stochastic เป็นสัญญาณของสัญญาณตลาดหมีเรียบร้อยแล้วครับ ครับตอนนี้เราอยู่กับทองคำราย4ชั่วโมงนะฮะกราฟทองคำราย4ชั่วโมงนั้นดูเหมือนว่าถ้าเกิดวันจันทร์นะฮะมีแรงเทขายกันเข้ามานะฮะแนวรับถัดไปของกราฟราย4ชั่วโมงนะฮะก็จะอยู่ที่บริเวณ 1,914 เหรียญต่อทรอยออนซ์ตามแถบสีเทานี้เลยนะฮะมองว่านะฮะเป้าคาดว่าลง 1914 แล้วทองคำนะฮะน่าจะมีแรง การทำธุรกิจกลับขึ้นไปได้นะฮะ แนวต้านนะฮะอยู่ที่บริเวณ 1,934 เหรียญคือที่เดิมนะฮะมองว่าถ้าเกิดว่าหลุดมา 1914 เนี่ย ให้ดักขายนะฮะบริเวณ 1,934 เหรียญถึง 38 เหรียญต่อทรอยออนอยู่ที่เก่านะฮะ เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าไอซ์ต่างๆนั้นเริ่ม อยู่ในโซนของโซนหมีเรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะตามวงกลม สีเหลืองด้านซ้ายมือนะฮะทั้งสองวงนะฮะมองว่าแนวนี้เนี่ยเป็นแนวรับสำคัญนะฮะมองว่าทองคำเนี่ยน่าจะทำธุรกิจเบากลับขึ้นไปได้นะฮะถ้าเกิดลงมาเป็น 1914 นะฮะ และเราดูภาพ2นะครับถ้าเกิดว่าภาพ2เนี่ยถ้าเกิดทองคำวันจันทร์เปิดตลาดมานะฮะทองคำนะครับมีโอกาสมีแรงซื้อกลับเข้าไปนะฮะแนวดักขายนะฮะก็อยู่ที่เรนเส้นสีขาวด้านบนเลยฮะ1945นะฮะมองว่าแนวนี้เนี่ย เป็นแนวดักขายของคุณทองคำเลยนะฮะมองว่าโซนต่างๆภาพใหญ่ๆนั้นยังเป็นภาวะของตลาดหมีอยู่นะฮะถ้าเกิด rebound ขึ้นไปขอแนะนำว่าให้ดักขายอยู่บริเวณ 1,945 เหรียญต่อทรอยออนซ์ครับ ถ้าเกิดท่านใดนะฮะอยากจะทำการลงทุนทองแท่งนะฮะขอแนะนำว่าถ้าเกิดท่านจะซื้อทองแท่งนะฮะต้องซื้อเป็นราคาออนไลน์แบบ real time เท่านั้นนะฮะบริษัทเทเลโกสมินะเราขายทองแท่งนะฮะทั้ง 96.5 และ 99.99 นะฮะในราคา real time นะฮะถ้าเกิดท่านใดสนใจนะฮะสามารถโทรสอบถามได้ครับ 02 287 177 ครับถ้าเกิดท่านใดนะฮะชอบคลิปนี้ครับรบกวนครับช่วยกดไลค์กดแชร์ติดตามกับทีมงานเราด้วยนะครับผมโชคดีเพียรเทพกรสวัสดีครับ